หวายแก้ววาริช แหล่งผลิตยางพารา งามตาผ้าไหม สาวผู้ไทยสวยล้ำ อุตสาหกรรมนมสด เรืองโรจน์วัฒนธรรม อำเภอวาริชภูมิเป็นหนึ่งใน 18 อำเภอของจังหวัดสกลนคร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ห่างจากตัวเมือง 67 กิโลเมตร ขนาดพื้นที่ 476.125 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีพันจ่าอากาศเอกพูนสุขทับแพงพันธ์ เป็นนายอำเภอวาริชภูมิ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 5 ตำบล 71 หมู่บ้าน ประชากร 52,531 คน จำนวน 12,570 หลังคาเรือน ประกอบด้วยเทศบาลตำบล 4 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบล 2 แห่ง ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวภูไทเผ่ากระป๋อง นับถือศาสนาพุทธ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา และทำนา ด้านการสาธารณสุข อำเภอวาริชภูมิ มีเครือข่ายการให้บริการด้านสาธารณสุข ประกอบด้วย โรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง 1 แห่ง นำโดย นายแพทย์วรชัย อาชวานันทกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวาริชภูมิ และเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 9 แห่ง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ ตั้งอยู่บ้านน้อยจอมศรี ตำบลวาริชภูมิ มีบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน ประกอบด้วย นักวิชาการสาธารณสุข 8 คน พยาบาลวิชาชีพ 3 คน เจ้าพนักงานธุรการ 2 คน และพนักงานบริการ 1 คน บริหารงานโดย นายกมลตรงสิริ สาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ โดยมีวิสัยทัศน์คือ วาริชภูมิน่าอยู่ ผู้คนสุขภาพดี ภาคีเข้มแข็ง ชุมชนแห่งพฤกษเวช มีพันธกิจด้านสุขภาพดังนี้ 1. ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพทั้งในและนอกองค์กรอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 2. ยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถในด้านการสร้างเสริมสุขภาพของตนเองให้กับประชากรทุกภาคส่วน 3. ส่งเสริมและเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพ เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน 4. สนับสนุนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในการให้บริการสุขภาพที่สอดคล้องกับมาตรฐานรพสตและความต้องการของประชาชน 5. สร้างความเข้มแข็งด้านสุขภาพให้กับองค์กรระดับตำบล หมู่บ้าน และชุมชน มีค่านิยมขององค์กร MOPH เป็นนายตนเอง เริ่มสร้างสิ่งใหม่ ใส่ใจประชาชน ถ่อมตนอ่อนน้อม สอดคล้องกับค่านิยมของกระทรวงสาธารณสุข การบริหารงานทั่วไป สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ มีการจัดการสิ่งแวดล้อมโดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งภายในและภายนอก ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน อาคารหน่วยบริการสาธารณสุขบ้านน้อยจอมศรี และอาคารชมรมอสม ที่มีความมั่นคงแข็งแรง มีมุมพักผ่อนสำหรับเจ้าหน้าที่ และผู้มาติดต่อราชการ มีห้องประชุมพร้อมใช้งาน2ห้อง ได้แก่ ห้องประชุมน้อยจอมศรี ห้องประชุมศรีมงคล มีห้องน้ำแยกชายหญิง จำนวน 6 ห้อง สะอาดเพียงพอและปลอดภัย ด้านงานสารบรรณ มีการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ ปีพุทธศักราช 2526 มีทะเบียนรับส่งหนังสือที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันตรวจสอบได้ จัดเก็บและรักษาหนังสือในแฟ้มเป็นหมวดหมู่ชัดเจน มีบัญชีคุมแฟ้ม สะดวกในการค้นหา ด้านการเงินและบัญชี สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ ได้รับงบสนับสนุนพัฒนางานงบประมาณภารกิจพื้นฐาน และงบประมาณโครงการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคจากกองทุนสุขภาพตำบล มีการจัดทำแผนการใช้เงินบำรุง มีสมุดบัญชีควบคุมรายรับรายจ่ายเงินถูกต้อง เป็นปัจจุบัน ด้านการบริหารงานพัสดุ มียานพาหนะประกอบด้วย รถยนต์2คัน รถจักรยานยนต์1คัน มีการจัดทำทะเบียนขออนุญาตใช้ยานพาหนะ ทะเบียนซ่อมบำรุง และมีคำสั่งผู้รับผิดชอบงานยานพาหนะ รวมไปถึงมีการจัดทำคำสั่งพนักงานขับรถ ครอบคลุมบุคลากรทุกคน มีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่พัสดุตามระเบียบ และมีบัญชีคุมรายรับรายจ่ายพัสดุถูกต้องเป็นปัจจุบัน จัดทำแผนการตรวจสอบพัสดุ และได้รับการตรวจสอบพัสดุประจำปี จากคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี ที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้ว่าราชการจังหวัด ด้านการบริหารที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ในปีงบประมาณ 2566 ได้รับจัดสรรสิ่งก่อสร้าง บ้านพักข้าราชการ1หลัง อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง ด้านการรักษาความปลอดภัย มีการจัดทำคำสั่งอยู่เวรยามรักษาการของสำนักงาน มีแผนปฏิบัติการกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และมีแผนการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยของหน่วยงาน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งในและนอกอาคารจำนวน 4 ชุด ด้านการบริหารงานบุคคล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ จัดทำโครงสร้างการบริหารเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มงานบริหาร กลุ่มงานสนับสนุนบริการและวิชาการ กลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค และกลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบชัดเจน ด้านการตรวจสอบภายในและ ITA ผ่านการประเมิน ITA ของสำนักงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ระดับ 3A หรือ Triple A ตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองผลการปฏิบัติราชการ ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร งานวิชาการและพัฒนาคุณภาพ งานแผนงานและยุทธศาสตร์ จากข้อมูลสภาวะสุขภาพอำเภอวาริชภูมิ พบว่า อัตราเกิดมีชีพ 7.2 ต่อพันประชากร อัตราตาย 7.06 ต่อพันประชากร ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงาน และกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งมีมากกว่าร้อยละ 20 ของประชากรทั้งหมด โรคที่มีอัตราการตายสูงสุดคือ ไตวายเรื้อรัง รองลงมาคือกลุ่มโรคมะเร็ง จัดทำแผนงานแก้ไขปัญหาตามกลุ่มวัย สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของกระทรวงสาธารณสุข มีการควบคุมกำกับ ติดตาม ประเมินผล ผ่านฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม HDC 43 แฟ้ม มีการสื่อสารและการเชื่อมโยงข้อมูล ในรูปแบบจดหมายข่าว เผยแพร่ข่าวสาร ระบบอิเล็กทรอนิกส์ สรุปผลการปฏิบัติย้อนหลัง 3 ปี พบว่ายังไม่พบอัตราการตายมารดาและทารกตายตั้งแต่ปี 2561 เด็ก 0-5 ปีมีพัฒนาการสมวัย อัตราผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่ ร้อยละ 0.13 ความดันโลหิตสูงรายใหม่ ร้อยละ 0.08 มีระบบดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ครบทุกตำบล ด้านงานพัฒนาวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้อาสาสมัครสาธารณสุข ผ่านการคัดเลือกอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับประเทศ สาขา ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพประจำปี 2566 คือ นายยุทธศาสตร์ขันละ บ้านกุตกาบ หมู่ที่ 5 ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร งานสนับสนุนบริการและเวชปฏิบัติ และงานนโยบายยุทธศาสตร์กระทรวง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการวิเคราะห์ ติดตาม และประเมินผล สถานการณ์ด้านโรคและภัยสุขภาพที่เป็นประเด็นสำคัญของยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุข ดังนี้ 1. การควบคุมป้องกันโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง ในปัจจุบัน วิถีชีวิตของคนในพื้นที่เปลี่ยนแปลงจากเดิม การเข้าถึงอาหารร้านสะดวกซื้อมากขึ้น มีตลาดนัดคลองถมทุกสัปดาห์ ใช้เครื่องปรุงรสในการประกอบอาหาร รวมไปถึงการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ และมีพฤติกรรมดื่มกาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง เนื่องจากส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกรีดยางพารา คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีแผนงานโครงการดำเนินงานกิจกรรม ลดเสี่ยง ลดโรค การสร้างเสริมสุขภาพตามหลัก 3 อ 2 ส รณรงค์ปลุกกระแสออกกำลังกาย ในโครงการวิ่งเจ้าสนามภูไทวาริช ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 17 ผลการดำเนินงานพบว่า ประชาชนอายุ 15 ปีขึ้นไป ได้รับการคัดกรองเบาหวานความดันโลหิตสูง ร้อยละ 98.74 การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานมีแนวโน้มดีขึ้น ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง สามารถควบคุมความดันโลหิตได้ดี 2. โครงการดำเนินงานสุขภาพจิตและยาเสพติด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์คัดกรองยาเสพติด โดยมี รพ.สต. ในพื้นที่ทั้ง 9 แห่ง เป็นเครือข่าย มีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายในการดำเนินงานบำบัดรักษา ภายใต้คณะกรรมการยาเสพติดอำเภอวาริชภูมิ มีโครงการบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วน ปกครอง ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บ้าน วัด และโรงเรียน ได้แก่ โครงการชุมชนยั่งยืน ดำเนินการนำผู้เสพเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน มีการดำเนินงานตามโครงการ To Be Number One ในโรงเรียนมัธยมศึกษา 3 แห่ง และอำเภอเข้าร่วมโครงการอำเภอ To Be Number One ผลการปฏิบัติงานในปี 2563 ถึง 2566 พบว่า ผู้ที่ผ่านการบำบัดยาเสพติด ได้รับการติดตามและประเมินผล ร้อยละ 83.33 3. งานคุ้มครองผู้บริโภค สถานการณ์ความปลอดภัยด้านอาหาร พบว่า อำเภอวาริชภูมิ มีจำนวนร้านอาหาร 133 ร้าน แผงลอย 46 แผง มีตลาดสดประเภทที่ 1 จำนวน 1 แห่ง ตลาดประเภทที่ 2 จำนวน 2 แห่ง มีแหล่งผลิตน้ำดื่ม 30 แห่ง ผลการดำเนินงานพบว่า ร้านอาหารและแผงลอยได้มาตรฐาน อาหารสะอาด รสชาติอร่อย ตลาดผ่านเกณฑ์มาตรฐาน 4. งานสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย มีการจัดทำฐานข้อมูลส้วมสาธารณะ 22 แห่ง มีสถานที่กำจัดขยะ 1 แห่ง ได้มีการดำเนินการผ่านธนาคารขยะทุกหมู่บ้าน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวาริชภูมิ ดำเนินการสนับสนุน ส่งเสริมทางวิชาการ รวมไปถึงให้บริการในการจัดอาชีวอนามัยในเกษตรกร มีทะเบียนกลุ่มเกษตรกร รายรพสต.ดำเนินงานตรวจคัดกรองสารเคมีตกค้างในเกษตรกร ผลงานวิจัย ชื่อเรื่อง การพัฒนารูปแบบการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวทยธรแฝงฤทธิ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ดำเนินการในปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ 3. เพื่อเปรียบเทียบความรอบรู้และพฤติกรรมการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน จากการขับขี่รถจักรยานยนต์ ภายในกลุ่มทดลอง ในระยะก่อนทดลอง หลังทดลอง และระยะติดตาม 4. เพื่อเปรียบเทียบความรอบรู้และพฤติกรรมการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน วิธีการดำเนินงานวิจัยแบ่งเป็น 2 เฟส ได้แก่ การพัฒนารูปแบบที่มีคุณภาพ และการทดสอบประสิทธิภาพของรูปแบบการส่งเสริมความรอบรู้ สุขภาพ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สรุปผลวิจัย ทำให้กลุ่มทดลองมีการเปลี่ยนแปลงความรอบรู้ด้านสุขภาพ ที่ส่งผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม การป้องกันอุบัติเหตุทางถนน จากการขับขี่รถจักรยานยนต์ในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าก่อนการทดลอง และเกิดความยั่งยืนในระยะติดตามผล และดีกว่ากลุ่มเปรียบเทียบ การแก้ปัญหาสาธารณสุขตามบริบทพื้นที่ พชอ. อำเภอวาริชภูมิ มีการดำเนินงานแก้ไขปัญหาสาธารณสุขในพื้นที่ ด้วยกระบวนการค้นหาปัญหาจากการประสานความร่วมมือของภาคีเครือข่าย จัดลำดับความสำคัญของปัญหา ผ่านการประชุมของคณะกรรมการระดับอำเภอ ได้กำหนดประเด็นปัญหาไว้ 3 ประเด็น ดังนี้ 1. อุบัติเหตุจราจรทางถนน 2. การดูแลระยะยาวผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงในชุมชน 3. การป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีในเขตอำเภอวาริชภูมิ มีการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาตามบริบทของพื้นที่ ที่สำคัญได้แก่ โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรทางถนน โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทิศทางการขับเคลื่อนงานตั้งแต่ปี 2561 เป็นต้นมา มีการบันทึกข้อตกลงในการแก้ไขปัญหาผ่านเวทีการประชุม จากทุกภาคส่วน และขับเคลื่อนงานในอำเภอในปี 2565 เกิดถนนต้นแบบสีขาวในเขตอำเภอวาริชภูมิ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุในชุมชน มีนโยบายสวมหมวกกันน็อก 100% ปักหมุดจุดตายในจุดที่มีผู้เสียชีวิต ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่า จำนวนการเกิดอุบัติเหตุในปี 2562 ถึง 2566 มีแนวโน้มลดลง รวมถึงความรุนแรงของอุบัติเหตุก็ลดลงด้วยเช่นกัน นอกจากนี้แล้ว ยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพในการขับเคลื่อนงาน ป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ในเขตอำเภอวาริชภูมิ